แล้วตอนนี้ทางเพจของเรานะครับ ก็ได้สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการแล้วคือ Pay to Win Top Up นะครับที่จะมาสนับสนุนในการเติมเกมในราคาถูกนะครับให้กับผู้ชมสามารถเติมเกมได้ในราคาที่ถูกลงด้วยระบบอัตโนมัติและรวดเร็วทันใจภายใน 1 นาทีทุกคนนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับที่จะเติมเกมในราคาถูกอย่าลืม Pay to Win ก็สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมตั้ง TVNG นะครับผมก็เพจ TVNG ก็ได้เป็นเพจที่เข้าร่วมงานนะครับในของทางด้าน Ragnarok 3 ที่ AS Esport 3 ย่านมิตรทาวน์มานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง เกี่ยวกับข้อมูลตัวอย่างของเกมนะครับที่ออกมาเป็นอย่างแรกนะครับผมแล้วเราก็จะพูดถึงบรรยากาศของผมจากที่ได้ลอง test มาในงานนะครับผมแล้วก็ช่วงท้ายก็จะเป็น คลิปการเล่นบางส่วนนะครับที่ผมได้อัดไว้นะครับผมแต่ก็จะเอาใส่มาด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับผม จริงๆเนี่ยรูปแบบของเกมเนี่ยผมมองว่ามันเป็น รูปแบบของเกมที่ค่อนข้างที่จะ มีความคล้ายคลึงกับ Ragnarok 1นะครับนะแต่ว่าเปลี่ยนภาพให้มันเข้ากับยุคเข้ากับสมัยนะครับผมให้แบบว่ายุคกับสมัยในปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันก็ก้าวไปไกลแล้วเรื่องภาพเรื่องตัวละครอะไรพวกนี้นะครับนะแต่ว่าหลายๆอย่างที่เราเห็นจาก teaser หรือว่าเราเห็นจาก ที่ผมได้ถ่ายคลิปอะไรพวกนี้มาเนี่ยนะครับนะผมได้คุยกับทางด้าน dev นะครับเขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะตอนนี้มันคือในส่วนของทางด้าน demo นะครับมันยังไม่ใช่ตัวจริงนะครับแล้วก็ ยังมีการปรับแก้อยู่นะ ทางด้านทีมงานเนี่ยนะครับก็ย้ำมาอย่างชัดเจนเลยว่าไอ้รูปที่เราเห็นเนี่ยจากในเกมเนี่ยนะครับจะเป็นด้าน demo จริงๆเพราะว่ายังฝั่งกราฟิกเนี่ยยังวาดกันยังไม่เสร็จเลยนะครับแต่ถ้าเสร็จเนี่ยก็เขาบอกเลยว่าสวยมากกว่านี้แน่นอนครับในส่วนของทางด้านกราฟิก นะครับแล้วก็มีการทดลองลง dungeon อะไรต่างๆนะครับนะผมพูดถึงความรู้สึกของผมก่อนดีกว่าหลังจากที่ผมได้ลองเล่นมาเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ balance นะครับในส่วน ของ จะพูดว่าไงใช้คำผิดแล้วกันไม่ใช่คำว่า balance ใช้คำว่า smooth แล้วกันคือผมรู้สึกว่ามันเล่นแล้ว smooth มากซึ่งตรงเนี้ยได้คุยกับทางด้าน dev ไปเนี่ย dev เขาก็บอกว่า นี่คือตัวที่เปิดออนไลน์จริงๆนะครับนะเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์เครื่องนี้เลยแล้วก็ระบบเกมเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ที่จากที่ฟังมาก็จะเป็นรูปแบบการเล่นแบบ cross platform นะครับนะ ใช่ครับการเล่นแบบ cross platform แล้วก็จะมีในส่วนของ ระบบ GVG ที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับนะ อาชีพต่างๆแต่วันที่ผมไปลองเนี่ย ผมเนี่ยได้ลองมัน Add Cost นะครับผมรู้สึกว่า Add Cost เนี่ย damage มันยังไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ถ้าเทียบกับความบาง ของตัวละครนะเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ย Knight damage สูงกว่าเยอะเลยท่านผู้ชม แต่ที่ผมลองเล่นนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการอัพ status หรืออัพ skill อะไรพวกนี้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับนะก็ต้องเดี๋ยวรอดูเขาปรับ balance ต่างๆกันตอนที่เปิดจริงนะครับแล้วก็ทางนั้น dev เขาก็ยืนยันมาว่าจะเปิด guild war แบบ1 map แบบยัดคนเข้าไปทั้งเซิร์ฟเลยเขาก็การันตีมาเลยว่าไม่ lag แน่นอนเล่นได้ลื่นๆไม่ lag แน่นอนนะครับโหก็ถือว่า เขาค่อนข้างมั่นใจนะเขาพูดอย่างเงี้ยถึง 3-4 ครั้งเลยนะครับนะที่ล่ามแปลภาษาให้เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาค่อนข้างมั่นใจว่าไม่ lag แน่นอนเขาจัดการในส่วนของข้อมูลตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์ teaser แบบละเอียดนะครับผมเนี่ยหน้า login ของ Ragnarok สมัย Ragnarok 1แล้วกันแม้รูปแบบมันจะไม่ใช่ของคลาสสิกแต่ว่ามันก็คือ Ragnarok 1แล้วกัน นะครับนี่เป็นฉาก คลาสสิกครับ hunter ยิงมัมมี่ข้ามฝั่งนะครับนะแล้วก็แอด backslide หลบมอนอะไรพวกนี้อันนี้ก็เป็นพวกบอสคลาสสิกอยู่แล้วแต่นี่ก็อาจจะมีพวกแบบ emotion ที่มันปรับให้เข้ากับยุคเข้ากับสมัยแต่รูปแบบของเมืองเนี่ยค่อนข้างที่จะ อิงจากรูปแบบเดิมนะครับ โอเค อันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นอีลูดนะครับเนี่ยเมืองพายอน ก็ออกคล้ายๆเหมือนรูปแบบของเกม mobile Ragnarok Mobile ซีรีส์ก่อนหน้านี้ นะครับ ก็จะมีการตั้งร้านด้วยก็ dev บอกว่าจะเป็นการตั้งร้านแบบเสรีนะทุกคนแต่ว่ามี item บางอันที่อาจจะ no trade ไม่สามารถตั้งร้านได้อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มี skill ครับต่างๆนะ wizard ก็เหมือนว่าจะเป็นทางด้านไฮวินะแต่ก็มี skill ของ คลาส2คลาส3อะไรพวกนี้นะครับ assassin นี่แหละไอ้ skill Rolling Counter นี่แหละคือแบบว่าผมได้หมุนรัวๆเลยอ่ะเดี๋ยวดูกันท้ายคลิปมันจะมีบอกอยู่นะครับนะ ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันน่าเล่นมาก dungeon ของบอสเนี่ยรายวันเนี่ยก็ค่อนข้าง สนุกมีมิติแล้วกันแล้วก็ต้องใช้ทีมเวิร์กด้วยนะครับ ทาง dev ยืนยันมาว่าวันหนึ่งเนี่ยจะใช้เวลาเล่นประมาณชั่วโมงครึ่งก็น่าจะเก็บทุกแบบฟังก์ชันของเกมละทุกระบบที่ควรจะต้องเป็นรายวันเนี่ยเรียบร้อยละส่วนที่เหลือใครจะบิ้วอะไรยังไงก็ แล้วแต่เวลาว่างเวลาการ วิจัยของแต่ละท่านเลยละกันนะครับ แล้วก็การบังคับนะครับทุกท่านการบังคับเนี่ยจะมี3รูปแบบนะครับแต่ยังเป็น demo นะ เขาจะให้เราเนี่ยเลือกเล่นแบบ3รูปแบบเลยแล้วก็ถามว่าจริงๆแล้วเราชอบเล่นประมาณไหน อย่างแรกเลยก็คือเอาเมาส์คลิกขวาเดินเหมือนแรกหนึ่งเลย เดินคลิกขวาคลิกซ้ายแล้วก็กด skill แล้วก็กดคลิกที่มอนคลิกที่บอสเหมือนแรกหนึ่งเลยแต่มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งทุกคนด้วยความที่ว่าอันนี้ผมขอพูดนะ ด้วยความที่ว่ามอนมันตัวใหญ่และเกมมันหมุนจอซ้ายขวาอะไรพวกเนี้ยบางครั้งเวลาเราจะกด buff เราจะกด skill อะไรเนี่ยมันกดใส่เพื่อนไปโดนเพื่อนโดนอะไรพวกเนี้ย แล้วมันไม่โดนบอส <laughs> จากที่ผมรอนะมันเป็นแบบนั้น นะครับแล้วก็รูปแบบที่2จะเป็นทางด้าน modern นะเป็น PC แบบ modern นะครับ ร่วมสมัยใหม่อ่ะก็จะเป็น คีย์บอร์ดเกือบหมดละจะเป็นคีย์บอร์ดเกือบหมดเลยแหละนะครับ และแบบที่3ก็คือ เหมือนเกมมือถือเลย RO ROM อะไรพวกเนี้ยเหมือนเลยนะครับนะเหมือน ROV ด้วยนะ ก็คือแบบกด skill ตรง ซ้ายขวามีเอานิ้วโป้งเลื่อนแบบไปไปมาๆนะครับ ก็เขาบอกว่าเป็น demo นะและ dev ก็ถามความคิดเห็นหลายๆอย่างเลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องมีการปรับแก้อยู่แล้วแต่เร็วๆเนี้ยจะมีการเปิดให้ทดลองเล่นแล้วทุกท่าน แต่รายละเอียดยังไงเนี่ยเดี๋ยวรอติดตาม ช่วงหลังๆอีกทีหนึ่งนะครับนะ โอเคฮะเดี๋ยวผมตัดเข้า teaser เลยนะครับผมที่ผมได้ไปอัดคลิป ไม่ใช่ teaser แต่เข้าคลิปสั้นเลยแล้วกันที่ผมได้ไปอัดคลิป เล่นในวันงานมานะครับคลิปอาจจะมีไม่ได้เยอะนะเพราะว่า ผมก็ถ่ายไปด้วยเล่นไปด้วยเนาะแล้วมันก็ต้องแข่งกันลงดันนะครับต้องลงดันเพราะบอสค่อนข้างเก่งเลยแหละนะครับแล้วก็ของที่ใส่เนี่ยมันก็เป็นของที่ เราไม่ได้บิวมาเราไม่ได้มีการ์ด status ต่างๆโจมบอลอะไรพวกนี้นะครับมันอาจจะเล่นยากหน่อยนะครับ โอเคฮะ วิ่งชนโน้ตครับวิ่งชนโน้ตรับบัฟครับ อุ้ยโห บอลจะตายแล้วบอลจะตายแล้ว เฮ้ยหลับติดหลับครับปัดหน่อย ปัดหน่อยครับ เฮ้ย ตายอยู่วะ โอเคครับแล้ววันนี้นะครับผมตัง TVNG นะครับต้องขอตัว ลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับจะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรของเกม Ragnarok 3นะครับเดี๋ยวเรารอติดตามชมกันเลยนะครับผมและยังมีคลิปที่อัดหน้าจอวันที่ผมเล่นอยู่ด้วยนะเดี๋ยวถ้าคลิปส่งมาแล้วผมจะเอาลง YouTube นะครับทุกคนแล้วไว้เจอกันครับสวัสดีครับ